สวัสดีครับผมวันนี้ผม Mister O Channel อยู่กับเกม Free Fire นะครับ หลังจากไม่ได้เล่นมาประมาณปี กว่าๆนะครับ ปีขึ้นได้ไม่ได้เล่นนะ วันนี้เราจะมาสุ่ม Lucky Royale กันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Diamond Royale จะเป็นชุดนะฮะ เรามีบัตรสุ่มอยู่หนึ่งบัตรนะครับ แล้วก็เป็น Gold Royale ตัวนี้จะเป็นชุดตัวละครนะ อย่างสวย แล้วก็จะเป็น Weapon Royale อันนี้จะเป็น skin ปืนสไน จ้าบขนาด เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มที่ Diamond Royale ไป อืม ยังวะ เศษคริสตัลสะสมครบร้อยชิ้นเพื่อเปลี่ยนเป็นผนึกคริสตัลที่สมบูรณ์ ของกาก ต่อไปเป็น Gold Royale หมุนนะครับ จุบ โอ้ เกลืออีกแล้ว แจ็คเก็ตหนัง สามวัน นี่ก็จะเป็น skin ปืนนะครับ มีโอกาสสุ่มได้สองครั้งนะครับ อย่างสวย ไปครับครั้งที่หนึ่ง อืม เราได้ skin ปืนอะไรวะเนี่ย ได้ของกากได้ของแรงเลย อีกเทื่อนึง ตุ๊บ โอ้ ยี่สิบสี่ชั่วโมง ฟาร์มา อือหือ skin สวยป่ะ สุ่มของวันนี้ก็ไม่ได้ไล่ ไม่ได้อะไรเลยนะ
ไม่ได้ไล่
ไม่ได้ไล่นะ
ไม่ได้ไล่
เดี๋ยวจะมาเปิดกล่องให้ดูอีก อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ